เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ มาทำไร่มะขามแดงข้างวัดพุทธนิมิตนะฮะ ก็จะมาขอน้ำขอไฟเอาไปใช้ในการก่อสร้าง ก็มาพบว่าวัดนะฮะ มีพระอยู่รูปเดียวครับก็ล้างไปนะครับ หอระฆังก็ถูกขโมยระฆังไปนะฮะ ก็เห็นว่าวัดน่าจะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาได้นะครับก็เลยนะครับไปเชิญคุณหมอเสงนะครับรวบรวมนะครับมาทอดพระป่านะครับทั้งสมาชิกหมอเสงทั้งญาติพี่น้องนะครับก็มาบูรณะนะฮะหลังคาหลังนี้ขึ้นมาใหม่นะครับนะศาลาหลังนี้ขึ้นมานะฮะก็ นะ ก็เลยเกิดการใช้งานขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ต่อยอดจนนะฮะมีคนมาช่วยฟื้นฟูวัดนะฮะ นะจนมีโยมอุปถากเก่าที่เคย ทำกับนะฮะ เจ้าอาวาสองค์เก่ามาเห็นท่านดรสมัครเจียบุรเศรษฐ์นะครับก็ให้งบประมาณมายี่สิบกว่าล้านนะครับมาสร้างเจดีย์สอนธรรมนะครับ เด่นเป็นตระหง่านนะครับอยู่ริมถนนมิตรภาพนะครับ นะเอาท่านที่ไปโคราชไปอีสานนะครับก็จะผ่านเจดีย์สอนธรรมนะครับวัดพุทธนิมิตแห่งนี้กันนะครับ ก็ปีนี้หลังจากขาดเจ้าภาพนะครับ ท่านอาจารย์ก็โทรตามนะครับท่านสาธุชนที่เคยทำบุญนะครับปีนี้ท่านดรสมัครก็ส่งลูกสาวนะครับมาร่วมเป็นประธานทอดกฐินในปีนี้นะครับ นะผู้ใจบุญนะครับ นำอาหารนะครับมาเลี้ยง หลายๆท่านที่มาร่วมบุญกันเยอะนะครับก็ฮะ ครับ
ร่วมกันแห่
เฮ้ยเอ็งอย่าปล่อยมือนะหล่น
รอบๆนะครับพระอุโบสถนะครับ นะครับก็ช่วงนี้ก็ถือไว้ก่อน
ครับขอบคุณมากๆครับน้ำมะขามแดงแล้วก็ทำบุญมาหลายปีแล้วฮะ ปีนี้จะทำสตังค์บ้าง
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สะปะริวารัง
สัปปะริวารัง
กะทินะทุสัง
กฐินะทุสัง
ปฏิฆเหตวาตุ
ปะ
เว นะสตาโสทิ ภวันตุเต
กราบขอเรียนเชิญ